ท้องแก่ใกล้คลอดอย่าเพิ่งวู่วาม ระวังอาหารทั้ง 5 อย่างนี้ กินแล้วตอนคลอดจบไม่สวยแน่ๆ รีบมาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ อีกไม่กี่อึดใจคุณแม่ก็จะได้เจอหน้าลูกแล้ว โค้งสุดท้ายก่อนคลอดต้องยิ่งดูแลอาหารการกินเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะอาหารในช่วงนี้จะมีผลต่อการทำคลอดมากๆ ดังนั้นถ้าไม่อยากคลอดลูกยาก ไม่มีแรงเบ่ง หรือสุขภาพมีปัญหา ต้องห้ามกินอาหารกลุ่มนี้เลยค่ะ 1. เนื้อสัตว์สุกๆดิบๆ เมนูแซ่บๆ ไม่ว่าจะเป็นลาบดิบ ก้อย ซอยจุ เก็บความแซ่บไว้หลังคลอดก่อนนะคะ เพราะอาหารดิบจะทำให้คุณแม่เสี่ยงติดเชื้อไวรัสต่างๆได้ง่าย โดยเฉพาะร่างกายตอนท้องที่ภูมิคุ้มกันต่ำเป็นพิเศษ ถ้าไม่อยากเสี่ยงให้ลูกคลอดก่อนกำหนด ต้องงดของดิบก่อนค่ะ 2. อาหารเค็มจัด คุณแม่คนไหนติดทานเค็มบ้างนะ การรับประทานโซเดียมปริมาณมากจะยิ่งส่งผลให้ร่างกายคุณแม่มีอาการบวมมากกว่าปกติค่ะ เช่น เท้าบวม ตัวบวม ทำให้หัวใจและไตทำงานหนัก เสี่ยงความดันโลหิตพุ่งทะยานสูงอีกด้วย ซึ่งทำให้คุณแม่เสี่ยงครรภ์เป็นพิษก่อนคลอดด้วยค่ะ 3. อาหารไขมันสูง ของทอดช่วงใกล้คลอดรีบเซโนเลยค่ะ เพราะไขมันที่มีแคลอรี่สูงจะทำให้ร่างกายย่อยยาก คุณแม่เป็นท้องอืด แน่นท้อง เสี่ยงปวดท้องด้วยอาการท้องแข็งได้มากขึ้น และยังเข้าไปเพิ่มน้ำหนักตัวด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีก่อนคลอด ลดอาหารไขมันสูงนะคะ 4. ไข่ดิบ ไข่ดิบนับว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารที่เสี่ยงติดเชื้อสุดๆเลยค่ะ โดยคุณแม่จะเสี่ยงติดเชื้อซาโมเนลลาจากไข่ดิบ ซึ่งทำให้คนท้องมีโอกาสแท้งได้ง่ายมากขึ้น ใกล้คลอดเพื่อความปลอดภัย แนะนำกินไข่ที่ปรุงสุกเท่านั้นนะคะแม่ 5. สับปะรด แม่ท้องรู้ไหมคะ สับปะรดมีเอนไซม์ที่มีชื่อว่าบลอมิเลน เข้าไปกระตุ้นมดลูกทำให้เกิดการบีบตัวอย่างรุนแรงได้ ดังนั้นการกินสับปะรดในช่วงใกล้คลอด อาจเสี่ยงที่ลูกจะแท้งได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ความเสี่ยงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณแม่กินสับปะรดในปริมาณที่มากจริงๆ หากกินเพียงเล็กน้อยก็ไม่มีความเสี่ยงค่ะ
Okay.
สำหรับโค้งสุดท้ายนี้ต้องระวังการกินอาหารทั้ง 5 อย่างนี้นะคะ ได้แก่ เนื้อดิบ รสเค็มจัด ไขมันสูง ไข่ดิบ และสับปะรด เพื่อสุขภาพคุณแม่และการคลอดที่ปลอดภัยค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย